สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวมาดูรีวิวแกะกล่องไขควงกระแทก imax จาก iMax Power Tool นะครับ ตัวนี้ขนาด 12 โวลต์ ส่วนสเปคก็ประมาณนี้นะครับ ชื่อรุ่นก็ IMIS 12 โวลต์ ความเร็วรอบ 0 ถึง 2,400 รอบต่อนาที ขนาดหัวสว่านอยู่ที่1/4 นิ้ว แรงบิดสูงสุด 100 นิวตันเมตร ก็ถือว่าแรงทีเดียว ความจุแบตเตอรี่ 1,300 มิลลิแอมป์เวลาชาร์จแบตก็จะอยู่ที่ 3-5 ชั่วโมงนะครับ รับประกัน 1 ปีเต็ม เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะครับ ในส่วนของกล่องใส่เนี่ยเขาจะให้มาเป็นลักษณะเป็นกล่องผ้านะ ไม่ได้เป็นกล่องพลาสติกนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ขนาดกระทัดรัดโทนก็ออกสีส้มดำ ด้านหน้าก็จะเขียนว่า imax มีซิปปิดเปิดให้เรียบร้อย มาดูภายในกันก็จะให้เป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ ก็อ่านง่ายทำความเข้าใจง่าย มีใบรับประกันมาให้ด้วยนะครับ รับประกัน 1 ปีเต็ม มาดูในเซตกันบ้างนะว่าให้อะไรมา ก็จะให้แบตมา 2 ก้อนนะครับ แบตเนี่ยจะมีไฟแสดงสถานะมาให้เรียบร้อย เวลาชาร์จก็จะเป็นสีแดงนะ แล้วก็ชาร์จเต็มก็เป็นสีเขียว ตัวแบตนี่ผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเรียบร้อยดีนะ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จมาเป็นแบบ wall charge นะครับ ก็ไม่เกะกะดีนะผมว่า เวลาใช้งานก็เสียบไปประมาณนี้ เวลาชาร์จไฟแดงขึ้น ถ้าชาร์จเต็มก็ไฟสีเขียวขึ้นนะครับมาดูไขควงแล้วก็ดอกสว่านที่เขาแถมมานะครับ ดอกไขควงให้มา 6 ตัว จะแยกเป็นหัวแฉกหัวแบน แล้วก็ให้ดอกสว่านมา 4 ตัว 4 ขนาด ดอกไขควงจะทำมาจากเหล็ก S2 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหล็กเกรดที่ดีมีความแข็งแรงมาดูถึงพระเอกของงานนี้กันดีกว่า ก็จะเป็นไขควงกระแทก imax ตัวนี้นั่นเอง จะเป็นโทนส้มแล้วก็เทานะครับ สีเทาๆนี่เป็นยางนะครับ สีส้มก็เป็นพลาสติก ตัวชิ้นงานผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยงามเรียบร้อยดีนะครับ การเก็บงานตามขอบตามมุมต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีทีเดียว ในส่วนหัวเป็นโลหะ ดังนั้นแล้วน่าจะมีความแข็งแรงทนทานแน่ๆสำหรับไขควงกระแทกตัวนี้ยังเป็นมอเตอร์แบบใช้แปลงถ่านอยู่นะครับ ส่วนความแรงนี่ผมว่าก็เพียงพอกับการใช้งานแน่ๆ เพราะว่าแรงตั้ง 100 นิวตันเมตร มีไฟส่องเวลาทำงานให้ด้วย และพร้อมกับไฟแสดงสถานะนะครับ สถานะแบตเตอรี่ สำหรับความเร็วนี่ก็ขึ้นอยู่กับการกดสวิตช์ที่นิ้วมือของเรานั่นเอง กดเยอะมันก็หมุนเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูว่ามันจะใช้งานได้ดีประมาณไหนนะครับ เรามาใส่ดอกไขควงกันก่อนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงนี่ออกทำการล็อกเรียบร้อยนะครับ สามารถปรับซ้ายขวาได้ตามปกตินะครับ กดเข้าไป หรือกดอีกฝั่งหนึ่ง ลองยิงนะครับ อัดไม้เข้าไปเลย อันนี้จะเป็นดอกไขควงที่แถมมา มันก็จะมีความเป็นแม่เหล็กอยู่ในตัวอยู่ ดังนั้นแล้วเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวสั้นๆ ก็ถือว่าสบายๆนะครับ มาลองตัวที่มันยาวมากขึ้น สบายนะครับ มาดูตัวไซส์ที่ยาวที่สุดก็จะเป็นไซส์2นิ้ว สำหรับดอกไขควงตัวเนี้ยถามว่ามันติดดีไหมก็ติดได้ดีในระดับหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนมาใช้เป็นลักษณะแบบนี้แม่เหล็กมันจะแรงมากกว่ามันจะติดได้แน่นกว่านะครับเดี๋ยวมาลองสกรูไซส์ประมาณนี้ก่อนเห็นไหมครับมันจะติดได้ค่อนข้างแน่นดีทีเดียว มาดูไซส์ที่มันใหญ่มากขึ้นเห็นไหมครับมันจะติดแน่นดีมาก มันจะไม่หลุด การทำงานก็สะดวกมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นไม้ที่มีเนื้อแข็งนะครับมากยิ่งกว่าเมื่อกี้ ดูเนื้อจะแน่นละเอียดมากว่ามันจะอัดสกรูเข้าไปไหวไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาใช้สกรูที่มีความยาวมากๆตัวนี้น่าจะ2นิ้วว่ามันจะอัดเข้าไปไหวหรือเปล่านะครับ จะเห็นได้ว่ามันอัดไม่เข้าแล้วนะครับควรจะต้องเจาะรูนำก่อนถ้าหากว่าสกรูมันยาวขนาดนี้แต่ถ้าเป็นสกรูสั้นๆประมาณพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาสามารถยิงอัดเข้าไปได้เลยใช้งานให้เหมาะสมกับเครื่องมือของเรานะครับเดี๋ยวมายิงเข้ากับสกรูหัวสว่านแบบนี้นะครับสกรูปลายสว่าน ความแรงนี่ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานเราสามารถเอาขึ้นไปยิงบนหลังคาเมทัลชีทได้นะครับก็เอามารีวิวให้ชมคร่าวๆสำหรับไขควงกระแทก imax ถ้าว่าท่านไหนสนใจไขควงกระแทกตัวนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับก็ลองกดเข้าไปดูเองได้เลยคลิปนี้น่าจะจบประมาณนี้นะครับยังไงถ้าชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ